สวัสดีจ้า
อุ้ยตอนเหยียบมึงกันแล้ว
เอาไอ้ไอ้คนนั้นเด้
<laughs> เฮ็ดหยังกันหั่นน่ะ
ทำผมไว้ก่อน
เกาหลีเหรอ
เกาหลีไหนหัวสมหัวไทยบ้าน
ผู้บ่าวไทบ้าน
เป้าแจกกลาง
อึบเอื้อ
เขาเฮ็ดจังไหนดอกเฮ็ดว่าเป็น
เอาลองเบิ่งสิเป็นอยู่บ่เกาหลีหรือสิเป็นอิหยัง
ไก่ยังว่าหัว
เกาหลีหรือเกาเหลา
เกาเกาใจ
เกาใจ
เบิ่งน้องมานะเฮ็ดเองดีกว่ามา เฮ็ดผมไว้ก่อนก็ได้
ไปแล้วไปหาเลาะแล้ว
แต่งหน้าไว้ก่อน
ขึ้นขึ้นสามทุ่มแต่งหน้าไว้แต่แปด หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งแล้วบ่
เออ หน้าดำเฮียงไงเออ
หน้าไฟหน้าร้าน
วุฒิพงษ์คลินิกต้องเข้าแล้วแหละ
กูอยู่ใส่
ยวนรถตัดเผา
เตรียมทรงผมแล้ว
ไม่แล้ว ทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่น เออเฮ็ดผมแล้วก็ออกออกไปร้อยกระทง
เพจผมร้อนๆได้ไหม
เออ ไปเอาชุดฟิล์มมาใส่มานะชุดสีขาวนะ
ไม่ใช่ชุดพี่ฟิล์มนะ
เอาชุดไทย
ลืมชื่อเขา อุ้ยคือติตาหักกระตุ้ง
แล้วหักไปสิบอย่าง
เอาไปเผา
และรักษา ว่าหนารัก
เอามาลุ้นกันบัดนี้จ้ะสิเป็นทรงอิหยัง
ก็บอกแล้วว่าโอป้าสลัก
<coughs> การแต่งตัวต้องไว้ใจน้องมานะ
ไปแกงไปแกงเขาหันเขาเสือ
หึ
ไปแกงเขาเจ้าหันเขาเจ้าเสือ
ใคร
ไปแกงไอ้น้องคนเมื่อกี้นะ เอาอัน อันนั้นไปใส่ปะไอ้
ให้โนรีเอาเก็บแล้ว
เอาไว้ใส่แค่หนาฝนก็คือเราบดหนาฝนแล้วเราไว้ใส่ ให้เลย
กูพูดทำไม
งานมัน งั้นหนาเขาล้าไป
เอาไหน
คือห่อนเพียงเถอะ
ฮ้อน
อีหยังครับเพราะหลอกฮอนไฟลุกอยู่ทั้งหัว
โอ้ยก็บอกคักแล้วแม่
<laughs> ไฟลุกยุบยวบอยู่ว่าติ
เออเห็นตะควนไงออกอยู่ทั้งหัว
<laughs> พูดตื่นแล้วพูดอะ
เออ คุณไก่เป็นยังไงบ้าง
ไปปลุกเอาว่าสัตว์หนึ่งก็บ่ตื่นเหลืออยู่ผู้เดียว
ไปไปร้อยกระทงมา
ร้อยละบอ
ร้อยแล้ว
ไม้สารสิไปแล้วก็เปิดจักเทือ
เออ
ใกล้แล้ว จะเฝ้ากำลังใส่ซอง
ยัดเยียดช็อปไปใส่เนี่ยยัดเยียดช็อปมาไป ยายเอ็ดเมียน อัดสเปชีชุดเรือบอ เอาเอา
เออเออได้อยู่ได้นี่
ใจโสด มีสีอย่างแน่เลย
มันหยองไหม
อะไร บัว พันพัน
เออนั่นแหละก็มันหยองเนี่ยเนี่ยหยองมากเลยเนี่ยทรงอะไร
งาม ยังไปแล้ว
เขาเรียนมาอยู่เขาเรียนมาอยู่
อาจารย์ไหน อาจารย์มนูน
อาจารย์ตามใจช่าง
อาจารย์มนูน น้องมนูนเขาไม่ได้มีพอดีได้เลย
อันย่อผมสีนี่เพราะเห็นผมยิ่งหงิกก็จะเป็นคือฝรั่งอยู่เลยเหรอเจ้า ฝรั่งหัวยิ่งหงิกยังไง
คือไดมอน เฮ็ดผมหยองแล้วมีหาชุดใส่ยากด้วยบ่เนี่ย ชุดใดก็บ่เข้า
ฟ้าเพิ่นปูสาดเต็มอยู่ข้างนอก อันนี้งานเปิดหรืองานปิดนี่
งานเปิด
เปิด
เปิด
งานเปิดนะคะ มันเป็นงานกฐินเลยงานวัด
เพลง power bank อยู่ไหน เอามาเสียบนี่จะเข้าเนี่ย
บริการดิ นี่ก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
คือเขาสาดเลย
เนี่ยมันตายเลยอ่ะโทรศัพท์ไปนู่น ขายกันเลยอะไรสี่พัน
เอา ก็บ่แต่งหน้าให้ผู้สาวนี่
เยอะไหมเหมือน
แต่งกันแล้วเนี่ยมื้อนี้ร้อยกระทง
สีเขียวต้องมาแล้ววันนี้ลอยกระทง
ไม่ตองแล้วเอามาใส่โหลด
เออ
คืออยู่เด้
เป็นยังไงเนาะพี่น้อง
ช่องไหนเนี่ย ช่องไหนถ่าย
ฮะ
ช่องไหน
ช่องอามานะ <laughs> คือว่าเฮ้ยพร้อมกันคักแท้ฮะเป็นจังได
เอา พูดได้เหรอ
<laughs>
พูดได้หรือเปล่า บอกด้วย บอกด้วย
ลงบ่ได้ดอกต้องให้ซองหลักลงก่อนอันนี้ลงตรงลงสิบโมงจังลง ซองหลักนี่ลงก่อน
อะไรนะเก้าโมงบอกกลุ่มปิดคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตช่วง
ถ้าชอบอายลงไหน ชอบอายลงไหน
ลงได้ปกติเราลำเพลินปะ
หมุนออกไปเมื่อคืนกับยันพระเจ้าสีเหยียบเอาอยู่
นี่ไหน
ที่หนาเวทีเมื่อคืนน่ะแม่ งานสัตว์สมุทรปราการน่ะแม่ ที่แพรกสารแม่
ทำไม
เอาหมุนออกไปไปถ่ายรูปนะที่หนาเวทีหันดี
โอ้โอ้ประกล้าออกไปเลย คนหลายแห้งหรือมีแต่คนเมา
ขนาดมึงดู
อาจจะมา
เตฉีด
จะมาคืออันมันเอาคือจังสิจะมาคือไอไดมอนด์ใช่ปะดิ <laughs> หัวไหม
ข้างหลังมาเห็นดิ
<laughs>
พอแล้วเท่านั้นละ
ไปทางไหนเนาะบัดนี้ ฝรั่งน้อยอยู่บ่เนาะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
บายบายไฟใหม่แล้วเร็ว